เมื่อก่อนแถวนี้จะเป็นร้านค้าร้านขายของที่ระลึกนะครับก่อนจะลงเรือเนี่ย ตอนนี้ก็
ไม่แต่ตอนนี้มันลึกไหม
ก็ประมาณหัวเข่า
เออหัวเข่า
เนาะ
ถ้าลงไปก็จมพอดีอ่ะ
โอ้โห
พ่อครับ
นี่แถวนี้นี่ร้านหมวกสวย ร้านหมวกสวยนู่นดูระดับน้ำสิครับนู่นระดับน้ำนู่นกำลังไหลเข้ามาเลยกำลังสูบ บิ๊กระวังตกน้ำมองทาง
ระวัง
เอาบีขึ้นไปก่อน ต้องเดินตามกระสอบทราย <laughs> บิ๊ก บิ๊กตกลงไปนี่จมบ่อมเลยนะบิ๊ก วันนี้พามาดูนะครับเนี่ยอยากรู้
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
ว่าน้ำขนาดเนี้ย
มันจะได้วิ่งได้วิ่งได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตามสภาพค่ะ
นี่ลงแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเขาสูบ
ลงแล้วใช่ไหม
เขาสูบลงถ้าไม่สูบก็
ก็ประมาณไหนครับสูงประมาณเอวได้ไหมครับ
ที่เดียว
ประมาณเท่าเอว
เนี่ยเนี่ยเอวนั่นเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยน้ำไหม
อ๋อแล้วแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ได้อยู่ไหมครับได้อยู่ดูไหม
ไม่อยู่กลับบ้าน
กลับบ้านใช่ไหมครับก็ปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
สู้ๆนะครับ
จ้า
สู้ๆครับสู้ๆครับ ไปดูครับไปดูกัน เทศบาลเขาก็เร่งสูบเต็มที่เนาะ เนี่ยช่วยครับสูบน้ำเต็มที่เลยถ้าไม่สูบก็แย่เลยเมื่อกี้คุณป้าบอก เนี่ยติดตั้งเครื่องสูบนู่นก็อีกเครื่องนึง นะนู่นเครื่องนึง โอ้โห เนี่ยเนี่ยดูน้ำซะก่อนครับ นู่นฝั่งนู้นก่อเกตครับ
ตลาดเขาหยุดมานานแล้ว
ตลาดหยุดแล้วใช่ไหม
ครับ เขามีแต่วันเสาร์ที่เขาขายเฉพาะในวัด
อ๋อ อ๋อแต่แต่ตอนนี้ในวัดก็ยังเปิดให้ทำบุญอะไรอยู่
อ่าใช่ใช่ข้าไปก็พอมีร้านอยู่ร้านสองสามร้านตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะมี
อ๋อ ไม่เห็นน้ำมันขึ้นกำแพงอย่างนี้มันไม่ทะลุเข้าไปเหรอ
ไม่ไม่เขามีกำแพงตามกำแพงรอบ
อ๋อยัง
หลายปีแล้วทำตั้งแต่ห้าสี่ตั้งแต่ก่อนห้าสี่
ยังอยู่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าบ้านไหนต่ำๆก็เรียบร้อยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ตามบ้านนะเข้าหมด แต่มีแต่ภายในวัดเนี่ยที่ว่า
อ๋อ เรือยังวิ่งปกติตามเวลาเลยใช่ไหมวิ่งปกติตามเวลาเลยอ๋อครับครับ
ใช่ใช่
พ่อมัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันคนยัง
ข้ามตรงพ่อนี้เออ
มันลื่นอ่ะเขาลื่น
เออ
มันไหลเลย
ข้ามมาเลย
มันเครื่องมันสั่นยัง
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
อ่า พามาดู อ้าวอันนี้ก็เครื่องรถไถนาเลยนะเนี่ย บี ระวังลื่นตรงนี้นี่เครื่องรถไถนาเลยนะเนี่ยนี่ กำลังปล่อยลง เนี่ยครับ ตั้งสูบอย่างนี้เลยนี่สูบเหมือน สูบเหมือนสูบปลาสูบเหมือนสูบน้ำในนาเลยนี่ครับเครื่อง เนี่ยครับ อันนี้เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเนี่ยยกมาลง เครื่องปั่นไฟใช้กับใช้กับใช้กับเครื่องสูบ ตอนนี้ต้องเร่งสูบเร่งสูบนะครับ อันนี้ท่อใหญ่เลย นะครับ
น้ำเปียกเลย
เร่งสูบให้มันลงแม่น้ำไป ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับ เนี่ยครับเร่งสูบอย่างไวเลย
เย็นสบาย
นั่นไปแล้วบีนำหน้าไปแล้วโอ้
เย็นเลย
บิ๊กก็อยาก
เย็นเย็น
บิ๊กกางเกงขายาว
วิ่งไปเลย
นู่นอ้อมไปไกลนู่นอ้อมไปงุ่น
เท้าปิวแล้วเท้าปิวแล้ว
<laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้ว
เท้าปิว
ใช่รองเท้าบิ๊กไปแล้วครับ นู่น
ไปดิ
เอ้ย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 รองเท้าบิ๊กไปแล้ว
ทำไงอ่ะ
ก็ไม่ได้คืนลูกเพราะมันไปแล้วไม่ได้คืนแล้ว
งั้นเราก็ซื้อใหม่
<laughs> เห็นไหมเล่า รองเท้าหายไปกับน้ำแล้ว ไม่ได้คืนแล้วนู่นไปนู่นแล้วทำไงดี ดูดิมันจะเข้าฝั่งไหมเอาไปไปดูงูนไป เผื่อมันเข้าฝั่ง เผื่อน้ำซัดมันเข้าฝั่ง
เผื่อน้ำซับก็เข้าฝั่ง
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้คืนแล้วอ่ะ
ระวังเหยียบหนาม ระวังเหยียบหนาม
โอ้
นู่นรองเท้าบิ๊ก เดี๋ยวพ่อหาไม้ก่อน
ไม้ยาวๆเลยเหรอ มาแล้ว เย้
อ๋ออ๋อ มาแล้ว
รองเท้ามาแล้วครับโอ้ระวังน้ำกัดทะเลนะเฮ้ยอย่าเพิ่งพัดอย่าเพิ่งพัด
ดีนะ ดีนะ โอ้
เย้
เอาคราวหลังจะทำอีกไหม
ครับว่าไม่ทำแล้ว
คราวหลังจะทำอีกไหม นี่บิ๊กได้รองเท้าใส่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
กลับมาแล้วรองเท้าบิ๊กโอ้โหแอดด้า เกือบไปแล้วแอดด้าโอ้ยเป็นไงรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใจมันเศร้าอยู่
ใจมันเศร้าใช่ไหมตอนรองเท้ามันปลิวไปกับน้ำ
ใช่
เออแล้วตอนนี้มัน
คิดว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้ว
รักมันไหมรองเท้ารักมันไหม
รัก
รักมันมาก
ครับผม
อืมดูรักษาให้มันดีนะ รักษาให้ดี